สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rabbit Error-Wan นะคะ อยู่กับพี่วรรณสายเอ๋อรั่วมั่วฮาอีกแล้วนะคะ ก็มาตามนั้นนะคะกับอีเวนต์หกโมงเช้าอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวนี้ไปดูกันนะคะว่าพี่วรรณจะได้ตัวอะไรดีๆบ้างไหมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ในอีเวนต์นี้นะคะคาบาร่าโค้ชตัวแสบของเราก็เข้ามาเล่นด้วยนะคะ บ้านพี่วรรณเต็มนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยฝากตัวไว้กับที่บ้านของคาบาร่านะคะ คาบาร่ารับจบค่ะงานนี้นะคะ <laughs> เลยก็ทำให้บ้านคาบาร่าก็เกือบๆจะเต็มแล้วนะคะ คิดว่าคาบาร่าน่าจะเก็บอะไรไม่ได้เยอะแล้วนะคะ อุ้ยน่าสงสาร <laughs> น่าสงสารคาบาร่านะคะ ถ้างั้นขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้คาบาร่าหน่อยนะคะทุกคน
Yes.
มาค่ะ มาเปิด Lucky Box Taco ของเราดูบ้างนะคะ มาลุ้นกันว่าจะมีตัวดีๆบ้างไหมนะคะทุกคนนะ สรุปเกลือหมดนะคะทุกคน <laughs> เก็บ Lucky Box กันค่ะ ก็เท่าที่เห็นรู้สึกจะมีแค่นี้นะคะ มีแค่สองกล่องนี่ค่ะ ได้มาสองกล่องก็เปิดมันแค่สองกล่องนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลุ้นนะคะว่าได้อะไรนะ โอเคค่ะ ได้ love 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 ซาฮูนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ สิบสองจุดเจ็ด เอ็ม นะคะทุกคนนะ แล้วก็เก้าอี้ทองตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สี่ เอ็ม นะคะทุกคนนะ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นเป็นสัญลักษณ์ อ่า เหมือนคำถามด้านบนสีแดงสีฟ้าให้เราเลือกนั่นนะคะ เหมือนเขาให้เราโหวต เหมือนเขาให้เราเลือกนะคะ เออ ว่าเราจะเอาอันไหนดีอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม แล้วก็มันจะขึ้นมาตลอดนะทุกคนนะ เออ ถ้าใครได้มาเช้าคงจะได้เห็นนะคะ แล้วก็บ้านแซมมี่มานะคะ คาบาร่าขึ้นไปสำรวจให้แล้ว แล้วก็เป็นจักรยานผู้หญิงนะคะ คาบาร่าเขาก็เลย อ่า มาสิงพี่วรรณอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเก็บ จักรยานผู้หญิงให้พี่วรรณนะคะ ตอนนี้คาบาร่าก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงบัฟนะคะ ตัวเบคอนไข่อยู่นะคะ อืม ก็ปล่อยเขาเลี้ยงบัฟไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ส่วนคำถามนี่ก็ยังขึ้นอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในขณะที่พี่วรรณรอ อ่า Lucky Box นะคะ คาบาร่าก็เลยวานให้พี่วรรณนะคะ เอาตัวพวกนี้นะคะ ไปใส่ตู้ให้ทีนะคะ สี่ตัวนะคะ พี่วรรณก็ ทำให้เขาหน่อยนะคะ เพราะเขากำลังเลี้ยงบัฟอยู่ไม่ว่างนะคะ ไม่ว่าง ดูความเอ๋อพี่วรรณนะคะ แทนที่จะเอากลับเข้าบ้านก่อนนะคะ แล้วเขามาใส่ตู้ อันนี้คือใส่ตู้เลยนะคะ <laughs> จนคาบาร่าบอกว่า เออ พี่วรรณต้องเอาไปบ้านก่อน แล้วถึงจะหยิบจากบ้านมาใส่ตู้ โอ้ย เล่นตั้งนานแล้วยังไม่รู้เรื่องอีก ก็ทุกคนให้อภัยพี่วรรณนะคะ <laughs> ถึงพี่วรรณเล่นมาเข้าประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเล่นทุกวันนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็เล่นแค่สองครั้งนะคะ ทุกคน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คาบาร่าจะคอยบอกอยู่ข้างๆนะคะ ก็มีหลงๆลืมๆกันบ้างนะคะ บอกแล้วไม่จำบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ให้มันเอ๋อเฉพาะพี่วรรณนี่แหละทุกคน คาบาร่าก็ไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าให้พี่วรรณหยิบตัวนั้นตัวนี้นะคะ พี่พี่วรรณก็หยิบตามใจพี่วรรณนะคะ คาบาร่าบอกว่าหยิบตัวไหนก็ได้นะคะ คาบาร่า คาบาร่าบอกว่าตามสบายพี่วรรณเลยก็ หยิบตัวเท่าที่อยากจะหยิบนะคะ <laughs> เออ หยิบตัวไหนก็หยิบเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว Lucky Box ของเรามาแล้วนะคะทุกคน อ่ะ ดูพี่วรรณไปเก็บ <laughs> พี่วรรณรีบเก็บนะคะ ไม่ได้มองเลยนะคะ เก็บก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ เห็น Lucky Box มาหลายกล่องเกินนะคะ อืม อันนี้ตามไปเก็บก่อนนะคะ อ่ะ เก็บไม่ติด ตาม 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 ตามไปเก็บต่อ โอเค แล้วก็กล่องนี้นะคะทุกคน แล้วก็กล่องต่อมานะคะ อ่ะ เก็บดิ เก็บ เอ๊ะ ทำไมเก็บไม่ติดล่ะ อ่ะ เอากล่องหลังก็ได้ เก็บ อ๋อ บ้านเต็มค่ะ เนาะ สาเหตุที่มันเต็มก็คือพี่วรรณยังไม่ได้ไปเปิดตู้อันนี้นะคะ ตู้ ตู้ปิ้วเนี่ยค่ะ เออ เปิดแล้วนะคะ โอเค ก็เป็น <laughs> จามจิ๋วนะคะ อันนี้เปิดให้คาบาร่านะคะ คาบาร่าร้องฮู้เลยนะคะ <laughs> คาบาร่าผิดหวังอย่างแรงนะคะ เออ ตอนนี้เราก็มาเปิดกล่องเราได้แล้วนะคะ อ้าว กล่องเราเปิดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่วรรณขึ้นไปเก็บทาโก้ Lucky Box อันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้ อ่า อันนู้นก็ของคาบาร่าเขาวิ่งเก็บไปแล้วนะคะ อืม ที่เราใส่ตู้ไว้นะคะ แล้วก็ Lucky Box อันนี้นะคะ เก็บค่ะ เก็บค่ะ โห มารัวๆกันเลยทีเดียวนะคะ อ่า ตอนนี้ <laughs> เอ่อ คาบาร่าก็ ช่วยเก็บไปบ้างแล้วนะคะ เออ แบ่งๆกันไปนะคะ ทุกคนนะคะ อืม คาบาร่าก็อุตส่าห์ ให้เราเอาของไปเก็บที่บ้านนะคะ เอาตัวไปเก็บที่บ้านจนบ้านเกือบเต็มนะคะ ก็แบ่งๆกับคาบาร่าไปนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ กล่องที่เราเก็บมานะคะ เปิดไม่ได้นะคะ พี่วรรณรำคาญจัดขายค่ะทุกคน <laughs> พี่วรรณรำคาญนะคะ ไม่ชอบรอเวลาอะไรนานๆนะคะ เออ จะได้เปิดเผื่อจะได้ตัวดีๆบ้างนะคะ เออ เราก็เลือกกล่องที่มันเปิดได้เลยดีกว่านะคะ ที่เหลือก็ขายไปนะคะ ทุกคนนะ อันนี้ก็ได้มาเป็นเก้าอี้นะคะ ทุกคน แล้วก็อีกอันก็จะเป็นอะไร อะไร อะไร อ๋อ เป็นแพะนะคะ หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะคะ ทุกคนนะ กล่อง Lucky Box ข้างๆก็ขายมันไปนะคะ แล้วก็อันนั้นจะเป็นเก้าอี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็มาเปิดต่อฝั่งนี้นะคะ เปิดกันรัวๆเลยนะคะ จะได้เคลียร์บ้านเร็วๆเลยนะคะ อืม แล้วก็อันนั้นเป็นแมลงสาบจิ๋วนะคะ ชื่อเป็นทางการอะไรไม่รู้แต่พี่วรรณเรียกแมลงสาบจิ๋วนะคะ <laughs> ถนัดดีนะคะ แมลงสาบจิ๋วอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด เอ็ม นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ขายค่ะ ตอนนี้คาบาร่าก็กำลังเลี้ยงบัฟ ทุงทุงแบกโลงนะคะ อืม ปล่อยเขานะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บ อ่า ลัคกี้บ็อกแถวๆนี้แหละค่ะ อืม ปล่อยเขานะคะ ปล่อยเขาก็ได้มานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ต้องรีบกลับบ้านก่อนเลยนะคะ มาเปิดเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่างของบ้านนะคะทุกคน ก็ที่เหลือไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน พี่วรรณก็ขายหมดแล้วกันนะคะ ตอนนี้พี่วรรณมาเจอตัวอะไรเนี่ยแปลกๆ <laughs> พี่วรรณก็วิ่งไปดูนะคะ เออไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะคะ แล้วก็พยายามดู เออ มันก็เยอะอยู่นะ เออ เออ ตกลงมันชื่อตัวพิโจเน่มักกิน่านะคะ พี่วรรณเอาไป เอาไปแปลมานะคะ ไปอ่านมานะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ พี่วรรณอ่านผิดหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อ่านผิดออกเสียงผิดหรือเปล่านะคะ อันนี้คือพี่วรรณเอาไปแปลมานะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาไปแปลสิ เอาไปอ่านมานะคะ มันอ่านออกเสียงอย่างนี้นะคะ มันเป็นนกพิราบนะคะ ทุกคนนะ มันประมาณ ห้าจุดเก้า เอ็ม นะคะ พี่วรรณก็เลยเก็บก่อนนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าพี่วรรณเอ่อออกเสียงผิดยังไงนะคะ ก็ทุกคนคอมเมนต์บอกพี่วรรณได้นะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าเออพี่วรรณอ่านออกเสียงเอ่อผิดนะ เรียกผิดนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พี่วรรณเอาไปอ่านมาก็พอให้มันอ่านได้นะคะ ประมาณนั้นเสียงอาจจะออกออกเสียงผิดไปนะคะ ยังไงทุกคนคอมเมนต์บอกพี่วรรณได้เลยนะ ตอนนี้ทาโก้ lucky box ของเราก็มาแล้วนะคะ ทุกคน อ้าว เออทำไมไม่เก็บแล้วปล่อยเลยไปซะงั้น เออ แปลกๆพี่วรรณ <laughs> ห่วงอะไรอยู่ห่วงเหม่ออะไรอยู่ไม่รู้ เออ ไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้นะคะ พี่วรรณจะได้ตัวอะไรดีๆบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามลุ้นไปกับพี่วรรณนะคะ ก็ต้องดูให้จบนะคะ จะได้รู้ว่าพี่วรรณจะได้เกลือเค็มๆนะคะ <laughs> หรือว่าของเลๆดีๆนะคะ อ่า ต้องตามดูกันให้จบนะ อ้าว เข้าบ้านผิดไม่ใช่บ้านพี่วรรณ <laughs> เออ หนักมากเข้าบ้านคนอื่นนะคะ <laughs> ไปเข้าบ้านของคาบาร่านะคะ อีกรหัสหนึ่งก็คือยูทิวนั่นเองนะคะ แม่งงเอออยู่ตั้งนานนะคะ หาบ้านตัวเองไม่เจอจนคาบาร่าบอกว่าอันนั้นไม่ใช่บ้านของพี่วรรณนะคะ โอ้ยทุกคน <laughs> แล้วชื่อบ้านก็มีไม่รู้จักดู โอ้ยจะเออไปอีกถึงไหนเนี่ย มี lucky box หนึ่งกล่องมาทางนี้นะคะ ที่เหลือไม่แน่ใจว่าคาบาร่าเก็บไปหรือเปล่านะคะ พี่วรรณจำไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ กล่องหนึ่งก็เปิดกล่องหนึ่งแล้วกันค่ะ <laughs> อันนี้ก็ได้เป็น เลิฟเลิฟเลิฟซาฮูนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ สาม เอ็ม นะคะ ทาโก้ lucky box เรามาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พี่วรรณก็เลยบอกคาบาร่าว่าให้เก็บไปบ้างก็ได้นะคะ ให้เก็บไปบ้างนะคะ อืม คาบาร่าเขาก็บอกว่าให้พี่วรรณเก็บให้บ้านเต็มก่อนนะคะ เขาถึงจะเก็บทีหลัง อืม น่าสงสารจังเลยคาบาร่าเรา <laughs> น่าเอ็นดูวันนี้มาสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเลยนะคะ <laughs> มาค่ะ มาเปิด lucky box ทาโก้กันนะคะ ว่าจะได้อะไรนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ขายหมดนะคะ แล้วก็พี่วรรณมาเห็นนะคะ อืม ตัวดินสอนี้นะคะ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเก็บดีไหมนะคะ อืม แล้วก็วิ่งตามไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ก็เลยตัดสินใจเก็บมานะคะ อืม ดินสอ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม นะคะ อืม ถ้ามีตัวแบบว่าเยอะกว่านี้ในบ้านนะคะ ก็อาจจะไม่แน่ว่าจะไม่ได้เก็บนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่บ้านนะคะ ก็เลยเก็บไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้บ้านแซมมี่มานะคะ ก็คาบาร่าเขาก็ขึ้นไป ดูมาก็ได้จักรยานผู้หญิงมาหนึ่งคันนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ของพี่วรรณที่ได้ไปตอนแรกที่คาบาร่าเก็บให้ได้เป็นสีทองนะคะ อ่า ของคาบาร่า คาบาร่าเขาก็ได้เป็นสีชมพูไปนะคะ ก็ให้เขาไปนะ และ lucky box ของเราก็มาแล้วค่ะ เก็บเรียบร้อยแล้วก็มาเปิดต่อได้เลยนะคะ เมื่อกี้มีเก้าอี้พี่วรรณก็ขายไปแล้วนะคะ เก้าอี้ตอนแรกที่ตั้งอยู่ นะคะ ก็ขายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ได้มาเป็นเก้าอี้อีกแล้วค่ะทุกคน โอ้เก้าอี้ เก้าอี้เบิ้ลเลยนะคะทุกคน โอ้ขายเก้าอี้ไปได้เก้าอี้กลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนดีจริงๆ ก็ขายต่อสิคะทุกคน ได้มาอีกเขาขายไปอีกค่ะ แล้วเราก็มาเจอดินสออีกหนึ่งนะคะทุกคน ก็ เก็บค่ะ เก็บค่ะ อันนี้ก็ ดินสออันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เอ็ม นะคะทุกคน พี่วรรณก็เก็บไปงั้นแหละค่ะ ปกติแล้วถ้ามีตัวดีแบบนี้พี่วรรณก็ไม่เอานะคะทุกคน พี่วรรณหยิ่งนะ <laughs> แต่นี้บ้านก็มันว่างๆนะคะ เออ ก็เลยเก็บๆเข้ามาอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ แซมมี่ไปแล้วนะคะทุกคน ก็ บ้านพี่วรรณนี่ค่ะ ทั้งหมดนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ มีแค่นี้นะคะ เออ อีเวนต์นี้นะคะ ก็ เอ่อ อาจจะเกลือนิดหน่อยนะคะ พอเค็มๆ ปลาแรมปลาแรมนะคะทุกคน <laughs> แต่ด้านบนก็ยังมีอยู่นะคะ ด้านบนก็อยู่เต็มนะคะ พี่วรรณไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็มีจากอัปเดตคราวที่แล้วนะคะ ยังอยู่ข้างบน แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ก็พี่วรรณก็เอาไปฝากบ้านคาบาร่าหมดนะคะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคาบาร่าเขาก็เลี้ยงบัฟนะคะ เบคอนไข่ของเขาก็ได้ที่ สองร้อยสี่ เอ็ม นะคะ ของเขาได้นะคะ ของพี่วรรณก็นี่ค่ะ อีเวนต์นี้ดีที่สุดก็เนี่ยค่ะ เลิฟเลิฟเลิฟซาฮูเนี่ย เออ สิบสองจุดเจ็ด เอ็ม นะคะ เออ ไม่เกี่ยวกับตัวด้านบนนะคะ ด้านบนก็ยังอยู่ข้างบนอยู่นะคะ อืม นะคะ ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปสไตล์นี้นะคะ สไตล์พี่วรรณนะคะ อ่า ไม่เน้นฝีมือนะคะ เน้นแต่บันเทิงนะคะ ทุกคนนะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่วรรณด้วยนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปของพี่วรรณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในอัปเดตหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ